ชยาสนากาตาพุทธาเฉตวามารังสวาหนังเตุสัตตาสพังราสังเยปิวิงสุนาราสภา ตันหังกะราทะโยพุทธาอัทวีสตินายกาสเพปฏิทิฏฐาไมหังมัทเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิฏฐโตไมหังพุทโธธรรมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิฏฐโตไมหังอุเรสัพพุนาการโออาทาเยเมอนุรุตโตสาลีปุตโตจะักกิเนโกนทันโยปิธิภาคัสมิงโมคันลานุจาวามะเกทักิเนสวรเนเมหังอสุงานันทลาอุโด กัสโปจฌมหานโมอุปาสุ่งวามาโซตะเกเกสโตปิธิภาคัสมิงสุริโยวาปพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโซพิโตมุนิปุงคะโวปุมารกัสโพเทโรมหฮสีจิตวาตโสมยหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิกุณากโรปุโนอังคุริมาโรจะอุปารินันจสีวารีเทราปัญจะอิเมชาตานาราเตติรกามมะ เทสีติมหเทราวิชิตาชินสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตวันโตชินอรสาสานตาศิระเตเชนะอังคังมังคสุสันติตารัตนาปุระโตอาสีทักิเนเมตสุตกัรทาชักขังปัจฉโตอาสีวามีอังคุนิมารักังขันธโมระปริตันจะอาตานาติยสุตตะกาอากาเซชาทนังอาสีเซซาปการสสันติตา ชินะนะนะวาระสังยุตตาสัตตปาการลํกทาวาตปิตตาทสัญชาตาไภรัจฉตุปถวาสะเสสาวิริยังยันตุอนันตชินเตสสาวสะโตเมสักขิเจนสถาสัมพุทธปัญจเรชินะปัญจนามัจจัมมีวิหาตังมหิตเร สัทธาปารนตุมังสะเพเตมหาปุริสาสภาอิจเวะมันโตสุขุโตสุรโคที่นันพาเวนชิตุปัตโวธรรมานุพาเวนชิตาริสังโฆสังฆานุพาเวนชิตันตรายโยสัทธัมานุภาวะปาริโตจรามิชินปันชะเรติภาุงสหสมาพินิมมิตสาวุธันตังคีเมฆาังอุทิตโคลาสเสนมารัง ปานาทิธรรมวิธินาทิตวามุนินโทตันเตตสาภาวะตุเตชยมังคลานิมาลาติเลกามพิยุติทัสสะภารติงโคดันปานาลวกรมะคามัฏฐายขังขันติสุทันตวิธินาทิตวามุนินโทตันเตตสาภาวะตุเตชยมังคลานิ นาลาคิริงคะชวารังยติมัตตภูตังทาวาคิจกรรมสันีวาสุทารุนันตังเมตตมุเสกวิธินาชิตวามุนินโธตันเตสสาภาวะตุเตชยมังคลานิโอคิตคคมติหะทัสสุทารุนันตังทวันติโยชนะปังคุริมารวันตังอิทีปิสังฆตมโนชิตวามุนินโธ ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานกัตธรรมุทรังอิวะคัพินิยาจินจายทุตทวจนังชนะกายมัตเชสันเตนโสมวิธินาทิตตวามุนินโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายามติสัจจะกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมานัง ปฏิอันทภูตังปัญญาปฏีปัชริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวาตุเตชยมังคลานินันโภพน,นันทะูชะกังตูทางมาหิติงบุตเตนะเทระภูชเกนะธรรมาปยันโตอิทูปะเทสสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพวาตุเตชยมังคลานิ โกคาหาทิทิพูชเคนัสุทัตตหัตทั้งพัมมังวิสุทธิชุติมิทิพัคกาพิธานังยานาคเนนวิธินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิ พุทธะชัยมังคระอตคาทาโยวาจนโนธินะทิเนาสรารเตมตันทีอิตวานักเนกวิวิธานิจุป,ปัฏวานิโมรังสุข,ขังอธิขมือยยะนโรสปันโยมาหาการุนิโกนาโทหิตายาัพ,พาปานินาง ภูเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตังเอเตนะสัจวัชเชนะโพตุเตชยมังคะรังชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปลาธิตตะปังลังเกสีเสระทวิปุคะเลอภิเสเกสัพพุทธานังอคัปัตโต อโมทิตสุนักตังสุมังฆารังสุปะพาตังสุหุติตังสุขโนสุหมตโตจสุยิตทังพรมมจาริสุปทากีนางกายกรรมังวาจากรรมังปทากีนางปทากีนางมโนกรรมังปณิทีเตปทากีนาปทากีนานิกตวานารพันตเถปทากีเน ภาวตุสาพะประมาณข้าลังลกขั้นตุสาพเทวตาสาพพาพุทธานภาเวนะสาทาโสธิภวันตุเตภาวตุสาพะประมาณข้าลังลกขั้นตุสาพเทวตาสาวพาธรรมานุภาเวนะสะทาโสธิภวันตุเตภาวตุสาพะประมณข้าลังลกขั้นตุสาพเทวตาสาวพาสังขานุภาเวนะสะทาโสธิภวันตุเต ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคเรโพธิคาเรตหิงตหอิงตาธรรมมาธานีนภวันเตปูชิตาโสทิงกรนณเตทวิหารมันทะเลเทราจะมัชฌานวกาจะพิกโวสารามิกาธานปติอุปาสกาคามาจะเอสานิขามาจะอิสราสัตทานโคตาสุขิตาพระวันตุเตชราผู้ชายเยปิจะอันทสัมภวา สังเสะชาตาอัถโทปปาติกาเนียานาิกังธรรมวรางปฏิจเตสัมเพปิทุขัสสะการุตุสังขยังธาตุทิรังสตังธรรมโมธรรมมัธราจะปุขาสังโฆโหตุสมะโควะอัตายะจะหิตายะจะอัมเห ประคตูสัทธัมโมสัเพปิธรรมจาริโนวุทิงสัมปาปุเนยามะธรรมีอริยปัปเวทิเตปสนาหนตุสเพปิปานิโนพุทาสาเนน สัมมาทารังประเวชันตัวกาเรเทโวประวัติสตูวุีิภาวะยะสัตตานังสมิทิงเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอัตตาชังนิจังรักขั้นติปุตตะกังเอวังธรรมเมณะราชโานประชังรักขั้นตุสัพพทา